สวัสดีครับนักศึกษาสัปดาห์ที่สิบห้าวันนี้เราจะเรียนเรื่องกิจกรรมและอุปกรณ์การอยู่ค่ายพักแรม วันนี้เราจะเรียนเรื่องกิจกรรมและอุปกรณ์การอยู่ค่ายพักแรมสัปดาห์ที่สิบห้าครับ การไปอยู่ค่าย เป็นการฝึกให้ลูกเสือได้เรียนรู้และช่วยเหลือตนเอง และเพื่อนร่วม กลุ่มของเรานะครับ เราต้องมาสร้างอุปกรณ์ในการที่เราจะใช้ในการเข้าค่ายพักแรมของเรานะครับ เช่นเครื่องใช้ส่วนตัว นะครับอุปกรณ์สำหรับในกิจกรรมต่างๆชุมนุมรอบกองไฟ นะครับ เมื่อจบบทเรียนแล้วเราก็สามารถที่ยกตัวอย่าง เครื่องใช้ส่วนตัวบอกอุปกรณ์วิธีการก่อกองไฟได้ และก็การชุมนุมรอบกองไฟได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับ เครื่องใช้ส่วนตัว นะเครื่องใช้ส่วนตัวเราก็คงจะทราบมาแล้วบ้างเพราะเราเคยไปอยู่ค่าย นะครับพักแรมเมื่อเราเป็นลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่นะครับ มีเครื่องแบบมีชุดลำลองมีเสื้อกันฝนบางครั้งฝนตก นะครับฝนตกนะครับผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว ไฟฉายอะไรลักษณะนี้นะครับปากกาดินสอรองเท้าแตะยาประจำตัว สำคัญมากคือยาประจำตัวนะครับ ลักษณะนี้นะครับอ่านี่อุปกรณ์ที่ในรูปครับในรูปเห็นไหม ในรูปมีเป้มีเครื่องหลังเขาเรียกเครื่องหลังนะครับเครื่องหลัง นะครับเครื่องหลังนะ นี่นะครับเครื่องหลังอ่ะ อยู่กันนานๆเครื่องหลังต่อไปอุปกรณ์ในใช้ทำกิจกรรมต่างๆอ่ะบางทีเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ ในใช้การใช้ส่วนรวมด้วยนะครับอ่า บางที เล่นรอบกองไฟกิจกรรมเราจะทำยังไงบ้างนะครับอาจจะมีอุปกรณ์ในการแสดงเตรียมไปด้วย นะครับ มีเชือกนะอุปกรณ์ มีมีด มีค้อนตะปู นะครับส่วนใหญ่ผู้กำกับจะเอาไปนะครับแผนที่เข็มทิศเชือกนะครับ เต็นท์อ่าเต็นท์หรือเครื่องหลังเครื่องหลัง การเต็นท์การกางเต็นท์การกางเต็นท์และการรื้อเต็นท์นะครับ นี่นะครับมันอยู่ในตำราของเราแล้ว ต่อไปครับเห็นไหมการบรรจุเครื่องหลังบรรจุสิ่งไหน ก่อนนะครับ เอาผ้าห่มไว้ตรงไหนของที่เรา ใช้ในการเดินทางไกลอันไหนที่หยิบง่ายๆเช่นยายาดมต่างๆต้องหยิบง่ายๆไม่ใช่ไปไว้ที่ลึกๆนะครับ เสื้อกันฝนลักษณะนี้นี่การช่วยกันกางเต็นท์เพราะการทำงาน เป็นกลุ่มเป็นหมู่ต้องช่วยกันนะครับนะเราฝึกในการฝึก นะครับต่อไปเป็นการก่อไฟนะครับและสุขาภิบาลหรือการทำอาหารสูตรกรรมนะครับการทำอาหารอีกนะ ลักษณะนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะเมื่อเราไปอยู่กันจริงๆเราเคยซื้ออาหารกินอยู่ที่วิไลแต่ตอนนี้เราต้องไปฝึก การใช้ชีวิตอยู่ในค่าย นะครับ อย่างที่ต่างๆต้องเลือกสถานที่ยังไงในการกางเต็นท์ นะครับ เราต้องเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับนะ ว่าจะกางเต็นท์บริเวณไหนถึงปลอดภัย นะครับ ต้องหาที่แห้งใช่ไหมอ่าหรือลักษณะนี้ การประกอบอาหารอยู่ในค่ายทำยังไงบ้างนะครับเตรียมยังไงบ้างนะครับเราต้องช่วยกัน นะครับช่วยกัน นะครับ ในดูในรูปนะครับสไลด์ ไวๆครับอ่านะครับ เมื่อทำอาหารเสร็จ เราก็ต้องไป เข้าห้องน้ำ นะเข้าห้องน้ำมีหลุมแห้งหลุมเปียก หลุมแห้งก็คือใส่เศษ ขยะที่แห้งๆหลุมเปียกใส่ขยะที่เปียกเช่นเศษข้าวอะไรเงี้ยนะครับทำส้วม ทำยังไงอยู่ใต้ลมนะห้องน้ำเราต้องอยู่ใต้ลมไม่อยู่เหนือลมเราก็จะดมเอง นะครับต่อไปอันสุดท้ายคือการชุมนุมรอบกองไฟ เมื่อเข้าค่ายแล้วก็ฝึก อบรมกลางคืนนะครับเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจให้เกิดความสนุกสนานเบิกบานใจแบบลูกเสือ เป็นการส่งเสริมระบบหมู่ให้ทุกคนกล้าแสดงออกนะครับนี่คือ การชุมนุมรอบกองไฟนะครับนะในลักษณะนี้นะครับ นะ หลักฐานสองข้อ ในบางกรณี จะใช้โอกาส สำหรับประกอบพิธีอ่านะครับ บางทีก็เชิญผู้มีเกียรติมากล่าวให้โอวาทอ่านะ คนที่เป็นลูกเสือเป็นคนดีทุกคนบางทีก็มอบเครื่องหมาย ต่างๆให้กับลูกเสือที่บำเพ็ญประโยชน์ แต่บางครั้งอาจจะจัด วันเกิดให้กับลูกเสือที่เกิดวันนี้ก็ได้อ่าโดยให้สร้างความแปลกใจให้กับลูกเสือนะครับ ลักษณะนี้นะครับมีการ Happy Birthday อย่างเงี้ยนะครับอ่ะและสุดท้าย นะครับก่อนสุดท้ายนี้บริเวณชุมนุมรอบกองไฟลักษณะนี้คือเป็นลานกว้างๆนะครับนะตรงกลางนี้อาจจะมี การก่อกองไฟไว้นะครับนะก่อการก่อกองไฟอ่ะแถมสุดท้ายก็คือการประเมินผลการเรียนรู้ นะครับสัปดาห์ที่สิบห้า นะครับทำตอน ทำตอนที่หนึ่งเท่านั้นนะครับตอนที่หนึ่งเท่านั้นนะในหน้าในหน้าสองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ สองร้อยสามสิบเจ็ดโอเคไหมครับ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ